สัมผัสนู่นขีดนั่นขูดนี่นะคะ
โอ้คงไม่ถึงกับไปขอเลขกันมั้ง
นะคะมาที่กรณีการประกาศละสังขารของหลวงปู่พิมพ์นะคะ
ครับ
ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะคุณนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์นะคะท่านก็กล่าวว่าตอนนี้ตนก็ได้มีการสั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชัยภูมิค่ะหารือกับเจ้าคณะปกครองนะคะว่าการที่พระสงฆ์ออกมาประกาศละสังขารนั้นเข้าข่ายอวดอุตริมนุสธรรมหรือไม่มีนัยยะอะไรแอบแฝงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะโดยปกติแล้วหากพระรูปใดจะละสังขารส่วนใหญ่ก็จะไม่มีการประกาศออกสื่อมวลชนหรือว่าให้คณะลูกศิษย์ได้รับทราบนะคะอย่างไรก็ตามก็ต้องมีการจับตาดูเหตุการณ์แล้วก็สถานการณ์ตามที่ประกาศไว้นะคะหากว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คงจะต้องให้เจ้าคณะปกครองนั้นดำเนินการตามความเหมาะสมต่อไปส่วนทางด้านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์นะคะพระพรหมเมธีในฐานะโฆษกมหาเถรสมาคมนะคะก็กล่าวว่าการที่ท่านพยากรณ์หรือว่าใช้วิธีใดวิธีหนึ่งจนทราบถึงวันละสังขารนั้นเชื่อว่าในอดีตคงมีพระเถระนักปฏิบัติที่สามารถทราบนะคะถึงวันมรณภาพของตนเองได้แต่โดยทางปฏิบัติของพระสงฆ์เมื่อท่านพยากรณ์ว่าท่านจะมรณภาพเมื่อใดนั้น
ครับ ครับ
ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องบอกให้ผู้ใดทราบนะคะมีเพียงสั่งเสียญาติผู้ใกล้ชิดให้ปฏิบัติตามคำสั่งเสียภายหลังจากมรณภาพไปเท่านั้นเพื่อเป็นการบอกเตือนลูกศิษย์จะได้เจริญมรณานุสตินะคะระลึกถึงความตายเห็นความตายเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ทุกคนต้องประสบนะคะเพียงแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยอาจจะเอาไปบอกเล่าจนกระทั่งเป็นไกลเป็นข่าวฮือฮาอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่เพราะว่าเท่าที่ดูข่าวเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข่าวนี้ออกมาที่ท่านประกาศเองใช่หรือว่าท่านสั่งเสียลูกศิษย์และลูกศิษย์ไปบอกต่ออันนี้
ค่ะ ได้อย่างไร ค่ะ ค่ะ มีการกระพือข่าวออกไปอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่อันนี้ดูจากข่าวนี้ผมยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะ
มาดูสีสันข่าวเช้านี้เดี๋ยวพา